ข่าววันนี้สถานการณ์น้ำท่วม คันกั้นน้ำแตก ชาวบ้านปิดถนนขอให้ระบายน้ำออกจากพื้นที่ ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ เฝ้าระวังพายุคันแมกีที่จะเข้าไทยในวันที่ เจ็ด ถึง สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะเข้ามาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก่อนจะกระจายไปทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือและภาคกลาง ขณะที่กรมชลประทานก็เพิ่มการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทเป็นอัตรา สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเอ่อล้นตลิ่ง ทำให้คันดินกั้นน้ำบริเวณหมู่หนึ่งตำบลป่าโมก อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง พังลงมาช่วงกลางดึก ชาวบ้านต้องเร่งเก็บของย้ายหนีขึ้นที่สูง มีผู้ได้รับความเดือดร้อนเบื้องต้น รวมร้อยครัวเรือน และขยายวงกว้างออกไป มีคันดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาพังทลาย ทำให้น้ำไหลเข้าพื้นที่หลายจุด น้ำได้ไหลเข้าท่วมตลาดป่าโมก ร้านค้าชุมชน บ้านเรือนประชาชน สูงกว่า หนึ่ง เมตร เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้เข้ามาตัดกระแสไฟเพื่อความปลอดภัย เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา น้ำได้ท่วมจุดกลับรถใต้สะพานป่าโมก ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้น้ำท่วมถนนเส้น สามสิบสาม สุพรรณบุรีอ่างทอง เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ป่าโมก จึงได้แก้ไขปัญหาดังนี้ ปิดกั้นจราจรทั้งสองฝั่ง ปิดสี่แยกสัญญาณไฟจราจรป่าโมก ปิดจราจรบริเวณจุดกลับรถถนน สามสิบสาม ปิดจราจรถนน สามห้าศูนย์หนึ่ง จากอ่างทองมาป่าโมก และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าว เจ้าที่เทศบาลป่าโมกได้นำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาเร่งสร้างคันกั้นน้ำ และจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกการจราจร ขณะเดียวกันตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คันกั้นน้ำแตก สาม จุด น้ำได้ทะลักเข้าท่วมโรงเรียนวัดจุฬามณี ผอ.โรงเรียนแจ้งปิดโรงเรียนด่วน ไม่มีกำหนด จนกว่าสถานการณ์น้ำจะคลี่คลาย ผู้นำท้องถิ่นทุกภาคส่วน ต้องเร่งระดมเครื่องจักรหนัก ขนดินเพิ่มปิดกั้นน้ำไม่ให้ไหลเข้าไปท่วมถนน หากถนนถูกตัดขาด ชาวบ้านจะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะจะไม่มีเส้นทางออกไปภายนอกนายทรงพล สจเขตอำเภอบางบาล ลงพื้นที่คุมการปิดกั้น คันกั้นน้ำบ้านกลุ่ม บอกว่าตอนนี้บ้านกลุ่มบางบาลกำลังวิกฤต ต้องเร่งทำคันกั้นน้ำเพื่อรักษาถนนไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจร วอนชลประทานทบทวน เปิดประตูน้ำของบางกุ้ง ผันน้ำเข้าทุ่งรับน้ำบางปะหัน อย่างเร่งด่วน จะช่วยชะลอน้ำได้ระดับหนึ่ง เวลาประมาณ สิบนาฬิกากลุ่มชาวบ้านที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมในหลายอำเภอของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาประมาณ สามร้อย คน รวมตัวกันบริเวณสี่แยกเสนา ปิดถนนสายอยุธยาเสนา เพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐเร่งแก้ไข ปัญหาน้ำท่วมที่ยืดเยื้อมานานกว่า สาม เดือน หลังกรมชลประทานยังคงระบายน้ำในอัตราสูงถึง สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่งผลให้ระดับน้ำในหลายพื้นที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านจากอำเภอเสนา อำเภอบางบาล และอำเภอผักไห่ต่างได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก บ้านเรือนกว่า สาม ครัวเรือน ถูกน้ำท่วม บางครอบครัวต้องมาอาศัยอยู่ริมถนน เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกา นายภราดรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รองผู้ว่าราชการ และเจ้าหน้าที่ได้เดินทางมาพบกับชาวบ้าน และเชิญหน่วยงานกรมชลประทาน เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จึงได้ข้อสรุปว่ากรมชลประทานจะเปิดประตูระบายน้ำคลองขนมจีน และประตูระบายน้ำเจ้าเจ็ด เพิ่มขึ้น แปดสิบ เซนติเมตร เพื่อผันน้ำออกไปยังพื้นที่รับน้ำด้านนอก และจะเร่งบริหารจัดการน้ำในคลอง และพื้นที่โดยรอบให้เหมาะสม จากนั้นนายภราดรและคณะได้เดินเท้าประมาณ สอง กิโลเมตร ไปยังประตูระบายน้ำคลองขนมจีน เพื่อเปิดประตูระบายน้ำต่อหน้าชาวบ้าน เมื่อเปิดประตูระบายน้ำแล้ว ชาวบ้านต่างพอใจและทยอยแยกย้ายกันกลับ นายภราดรกล่าวถึงแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมจากรัฐบาล เตรียมเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย หลังจากได้รับเงิน เก้าพัน บาทไปแล้ว โดยเตรียมสำรวจและตรวจสอบความเสียหายความเดือดร้อนเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่อยู่ในน้ำนานเกิน สามสิบ วัน และนานเกิน หกสิบ วัน จะเยียวยาเพิ่มเติมอีกเท่าไหร่นั้น อยู่ระหว่างพิจารณาจบข่าว สวัสดีครับ